เสียงมาข้างหลังเอาวัอดีถือมาข้างล่างหรอข้างล่างเหรอะถือมาข้าพุ่งเข้ามาฮะอเอ้อเอยเจ๋งจริงตกใจจริงเพราะว่าวันวิ่งมาเลยไงเบรกแดนทำไมเองไม่กดล่ะคือเข้าที่หลังกดสิต้่นไปเร็ว